มาถามกันทุกวันเลยเฮียครับใช้น้ำอะไรเลี้ยงปลาดี แล้วปลาชอบอยู่น้ำอะไร แล้วห้ามใช้น้ำอะไรเลี้ยงปลา มาทำความเข้าใจกันก่อน น้ำเป็นปัจจัยหลักสำคัญที่มีผลโดยตรงกับปลาในการดำรงชีวิตของปลาทั้งเป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหาร ถ้าคุณภาพน้ำไม่ดีปลาจะไม่กินอาหารปลาจะแกนไม่โต อาการป่วยก็จะตามมาแล้วก็ตาย เพราะฉะนั้นน้ำที่เรานำมาใช้จะต้องมีความสะอาดปราศจากเชื้อโรคและสารเคมีมาทีนี้มาดูเฮียจะแบ่งเป็น 4 แหล่งน้ำมี 3 แหล่งน้ำนะที่ใช้ได้เฮ้ยแล้วก็มันมีอีก1แหล่งน้ำนะถ้าไม่อยากให้ปลาตายอย่าใช้ 1. น้ำบาดาลน้ำใต้ดินจะมีความใสสะอาดแต่ในบางพื้นที่จะมีหินปูนสนิมเหล็กปนมาด้วยและในน้ำบาดาลก็จะมีค่าออกซิเจนที่ต่ำมากก่อนจะนำไปใช้นะเราต้องเอาน้ำไปพักแล้วก็เติมออกซิเจนก่อนนะอย่างน้อยๆ1คืนนะ 2. น้ำฝนน้ำที่เรากักเก็บไว้จะมีความใสสะอาดปราศจากหินปูนและคลอรีนแต่อาจจะมีการปนเปื้อนของสารเคมีเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆได้ก่อนจะเอามาใช้เราต้องเอาน้ำไป test ตรวจวัดค่าต่างๆก่อนนำไปใช้ด้วยนะ 3. น้ำประปาจะมีความสะอาดเพราะมีการบำบัดและมีการฆ่าเชื้อโดยการใส่สารคลอรีนจะเป็นน้ำที่นิยมเหมาะกับการเลี้ยงปลามากที่สุดนะแต่นะคลอรีนเป็นพิษต่อปลานะก่อนที่เราจะเอาน้ำประปาไปใช้ต้องมีการกำจัดสารคลอรีนก่อนไปใช้ด้วยนะ 4. น้ำดื่มน้ำขวดจะมีความใสสะอาดเป็นพิเศษเพราะมีการบำบัดฆ่าเชื้อและดึงเอาแร่ธาตุรวมถึงออกซิเจนออกทั้งหมดเลยนะถ้าไม่จำเป็นไม่แนะนำให้ใช้ถ้าเราใช้ปลาจะไม่โตและปลาก็ตายได้แต่ถ้าจะใช้ก่อนใช้ควรเติมออกซิเจนและแร่ธาตุต่างๆก่อนใช้ด้วยนะสรุปน้ำประปาดีที่สุดน้ำขวดน้ำกินไม่แนะนำให้ใช้แล้วเราใช้น้ำอะไรเลี้ยงปลากันอยู่ปลาเป็นไงกันบ้างเล่าให้ฟังหน่อยดิ